โอ้โห มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดียามเช้านะคะ ก็จะมาโชว์อากาศตอน 6 โมงเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเข้าช่วงสิ้นปลายเดือนนี้ก็น่าจะหน้าหนาวแล้วนะ ดูจากลมสิคะ ดูจากลมแรงมาก แล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เริ่มจะหนาวเข้าแล้วนะคะ ดูสีท้องฟ้ายังสีส้มๆ ฟ้าๆ อยู่เลยนะ หนาว หนาวของเจี๊ยบอะ <laughs> เพิ่งจะเริ่มเข้าเย็นๆ นะคะ เนี่ย ลมมา 2 วันละ Good morning ค่ะเพื่อนๆ หายไปนานเลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนมา ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ 6 โมงกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าส่งลูกชายออกประตูไปโรงเรียนเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นนอนมาก็ทำอาหารเบรกฟาสต์ยุ่งหัวยุ่งแต่เช้านะคะ ก็แบบเอออะไหนๆก็จะทำคลิปแล้วนะคะ ก็โชว์หน้าหน่อยเหมือนพี่ๆเขาบอกนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะตื่นนอนมามันก็หน้าตามันก็จะสดเกินนะคะ กลัวไปทำให้เพื่อนๆตกใจ โอเค วันนี้เราทำอะไรกันดี ก็ไม่ค่อยได้มีคลิปมาฝากกันมากนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิม ก็มาทักทาย say hello กันหน่อยนะคะ แล้วก็พยายามจะก็มีเก็บคลิปไว้นะ ก็มีคลิปเก็บไว้บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสลงเลยนะคะ นี้อากาศเริ่มเย็นนะคะ เริ่มอากาศเย็นจะเข้าหน้าหนาวของที่นี่แล้วเดือนตุลานะคะ ปลายปลายตุลาจำได้ว่าทุกๆวันเกิดของลูกทั้งสองคนนะคะ จะหนาวจะเริ่มหนาวแล้วนะคะ แล้วนี่ 2 วันที่ผ่านมารู้สึกว่าจะมีลมอากาศแบบว่าแปรปรวนมากนะคะ สุขภาพช่วงนี้ทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยสบายกัน เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะคะ เมื่อวานนี้ลมแรงทั้งวัน วันนี้ก็ลมแรงเนี่ย เมื่อกี้อัดคลิปไว้ให้เพื่อนๆดู เมื่อกี้เดินออกไปเอานะจดหมาย ไปเอาจดหมายนะคะ ที่ไปรษณีย์เขามาส่งที่ตู้ไปรษณีย์ทุกวันตอนบ่ายๆ แต่ช่วงบ่ายๆตอนเนี้ยเจี๊ยบไปทำงาน ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาไปเอา แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พอดีพี่ไบรอันเขาไม่อยู่เขาออกไปทำงานต่างรัฐต่างจังหวัด แล้วเราก็จะมาทำหน้าที่แทนพี่เขากัน เพราะว่าจริงๆอ่ะมีคนทำสระว่ายน้ำเดี๋ยวมาแล้วพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ววันนี้วันพฤหัสของที่นี่ศุกร์นะคะ ก็จะเขาก็จะมาทำความสะอาดสระว่ายน้ำให้เรา แต่บ้านเราอ่ะก็จะทำทุกๆวันเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็พี่เขาจะออกไปกวาดเก็บ คือมันจะแบบ มีเศษขยะมีใบไม้ร่วงเนาะไม่ใช่ขยะคือใบไม้ร่วงจากตามต้นไม้ลงมาเยอะมากเขาก็ไม่ชอบก็เขาสระน้ำบ้านนี้จะต้องใสนิ่งๆเลยนะคะแบบปิ๊งๆเลยก็นี่ก็เลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดี๋ยวคุยกันไปด้วยแล้วก็ทำความสะอาดบ้านไปด้วยเลยดีกว่าเพราะว่าเช้านี้ก็มีเวลานิดนึงก่อนจะไปทำงานช่วงนี้เปลี่ยนกะนะคะเปลี่ยนกะเข้าช่วงเย็นช่วงเช้าก็จะตื่นแต่เช้ามาทำอาหารเช้าให้ลูกทำนู่นทำนี่เตรียมไว้ก่อนไปทำงานนะคะแล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่เปลี่ยนงานช่วงนี้นะคะก็เปลี่ยนได้เป็นแบบสักพักแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องงานเนาะลงไปทำความสะอาดสระว่ายน้ำด้วยกันดีกว่านะคะไป โอ้โหก็เย็นนะคะไปเราไปทำความสะอาดข้างนอกกัน นี่นะคะ นี่ยังลมอยู่เลยเพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้ถ่ายหน้าบ้าน ถ่ายให้ดู ลมแรงมาก ดูจากสภาพลมสิคะแรงแค่ไหนก็เริ่มทั้งแบบลมทั้งเย็นนะวันเนี้ย โห ดูสภาพต้นไม้ เราน่าไปใส่เสื้อนะเนี่ย
แต่ถ้าไม่ทำเลยค่ะไม่ตกตลอดก็จะตกตลอด แล้วก็มีน้ำ ตอนไหนมีฝุ่นก็ได้ ช่วงนี้ก็อยู่แล้วนะคะมาถึงบ้าน
มาชมบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวจะไปทำตรงนู้นต่อ
ด้วยความที่อุณหภูมิมันได้ ออกไปหมด ไม่ได้เหมือนกับแบบว่าแบบ ก็เป็นมันทำแล้วมันหมด ก็ยังทำกัน ต้นไม้ นี่ก็อาจจะเป็น อาทิตย์ที่ อาทิตย์นี้ก็อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของ การก็
เจี๊ยบว่าเจี๊ยบอะเหงาแลดูออก <laughs> ช่วงนี้ก็บางทีหายหายไปก็เห็นเพื่อนๆลงไปเขาเรียกอะไรนะ เรียวกันมาเก็ตอย่างเงี้ย เราก็แบบไปเล่นบ้างแต่ก็เล่นเพื่อความสนุกนะคะไม่ได้เล่นเอาจริงจัง โอ้ย เข้ามาข้างในแล้วค่ะ เห็นจากสภาพต้นไม้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแบบลมข้างนอกแรงนะคะ ช่วงนี้ก็2วันอย่างที่บอกแล้วก็เริ่มเย็นมือเย็นหมดเลย จะบอกว่าเดี๋ยวมาอัปเดตชีวิตไปด้วยเลยดีกว่านะคะ ก็ที่หายหน้าหายตาไปไม่เป็นไร เพราะว่าก็เครียดอยู่หลายเดือนนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนงานก็คือด้วยความที่เจี๊ยบแบบทำงานอันที่อยู่ซานโฮเซร้านเก่าเนาะร้านญี่ปุ่นก็ ทำมาต้อง10 ปีนะคะ11 ปีได้แล้วก็ย้ายกลับมาที่ลาสเวกัสพอย้ายกลับมาแล้วเราก็แบบว่า ทำงานอยู่ที่เดียวเป็น10 ปีเนาะก็อย่างที่เคยบอกตอนที่ย้ายมาใหม่ๆก็กลัวหางานไม่ได้ใช่ไหมพอหางานได้ทำไป18 เดือนเลยนะคะร้านนั้นอ่ะ18 เดือนเนี่ย ก็เริ่มเบื่อเพื่อนๆถ้าจะถามว่า3 4 4 เดือน5 เดือนที่แล้วอ่ะคือมีความเครียดมาก ทำงานกับเพื่อนร่วมงานทำงานกับ เด็กๆคือมันบอกไม่ถูกอ่ะมันรู้สึกเครียดแล้วก็ไม่ชอบที่ทำงานแล้วก็เบื่อ แล้วก็อ่ะก็เหมือนมันได้จังหวะได้โอกาสแล้วมันมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่แบบว่าคือแบบขี้เกียจมากอ่ะเป็นเด็กขี้เกียจขี้เกียจจริงๆคือเราแล้วแบบเราทำงานเนาะเราคนทำงานแล้วก็เห็นสภาพนี้เราทนไม่ได้อ่ะคือแบบวันนั้นน่ะเดินออกเลยนะแล้วก็โทรแบบเดินออกจากร้านที่ทำงานเนาะแล้วหัวหน้าก็โทรตามหัวหน้าก็โทรตามแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์นะเพราะว่าโกรธมากโกรธโกรธแล้วแบบโมโหก็ไปนั่งร้องไห้อยู่ในรถคนเดียวนะด้วยความที่แบบเฮ้ยเราโตแล้วเราจะไม่เดินออกแบบนี้เราจะต้องแบบพูดให้รู้เรื่องแต่เราก็ทำไม่ได้เพราะวันนั้นโมโหโมโหสุดขีดแบบเราทำนู่นทำนี่จนเสร็จอ่ะเพื่อนๆคือแบบ พูดง่ายๆเข้างานอ่ะเราเข้างานประมาณสัก10:30อ่ะและอีก ครึ่งชั่วโมง10ประมาณ11 โมงมันก็จะมีคนมา เป็นเหมือนแบบ ช่วยเราเปิดร้าน ช่วยเราเปิดแบบทำนู่นทำนี่ side job อะเนาะคราวนี้เราทำงานไปอะครึ่งชั่วโมงของเราเพื่อนเชื่อไหมเจ๊เปิดร้านนับเงินทำอะไรเตรียมพร้อมจะเปิดร้าน 11โมงครึ่งคนที่เข้ามาอีกครึ่งชั่วโมงอะ ทำวาซาบิผสมวาซาบิ2ห่อครึ่งชั่วโมง45นาทียังทำไม่ได้เลยอะก่อนคุณเธอจะออกมาถึงหน้าร้านนะเดินเอื่อยเอื่อยแบบว่าไม่ทำอะไรอะคือแบบทำงาน ไม่ทำอะไรไม่ได้มาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะคือซึ่งเราก็เหมือนทำคนเดียวมาตลอดไงเราก็เลยแบบไม่อยากพูดอะไรแต่มันมาถึงในจุดจุดหนึ่งจุดอิ่มตัวของเราอะเนาะเราก็แบบว่า เออไม่ไหวละ ถ้าแบบจะมาทำงานแบบกับคนแบบนี้เราก็ขอแยกดีกว่า คราวนี้พอเจี๊ยบโมโหกับเดินออกไปนั่งที่รถตัวเองจะกลับบ้านเนาะคือเดินออกเลยเช้านั้น แล้วหัวหน้าก็เลยแบบโทรตามเราก็ไม่รับนะคือแบบร้องไห้อยู่ก็ไม่อยากรับอะเนาะแบบ เราก็เลยแบบเออตั้งสติก่อนแล้วก็วันถัดมาเราก็อ่ะเข้าไปทำงานแล้วก็ยื่นใบลาออกแล้วการยื่นจริงๆที่นี่เขาต้องยื่นสักประมาณ2อาทิตย์ก่อนจะออกงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็ อ่ะเข้ามาทำงานก็ขอโทษหัวหน้านะว่าที่เดินออกไปเฉยๆเมื่อวานนี้หัวหน้าบอกมีปัญหาอะไรทำไมไม่คุยกันแล้วก็หัวหน้าเขาเหมือนประมาณ offer เราเหมือนประมาณว่ายื่นข้อเสนอดีๆให้ที่แบบว่าเออถ้างั้น you ไม่ต้องเข้ามาเปิดร้านแล้วนะ you ไม่ต้องเข้ามา ทำ side job ตอนเช้า you เข้ามาสายๆก่อนร้านอาหารจะเปิด 11โมง 11โมงครึ่งช่วง2 week ที่ผ่านมาเขาก็ยื่นข้อเสนอแบบนั้นเขาก็ให้เจ๊มาตลอดนะแต่ว่า เพื่อนๆมันไม่ใช่ solution มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วมันจะดีนึกไหม เขาให้คนขี้เกียจเข้างานก่อนเราอ้าวสลับเป็นเราเขาเข้างาน 10โมงครึ่งอ้าวให้คนขี้เกียจเข้าไปทำแล้วเราเข้าไป 11โมงเพื่อนๆคิดว่าเจี๊ยบจะไม่ได้ทำเหรอเจี๊ยบยิ่งทำหนักเข้าไปอีกเจี๊ยบก็เลยแบบเบื่อมากคือแบบก็เข้าใจนะด้วยความที่หัวหน้าอยากช่วยนะช่วยเราเขาอยากเขารักเขาชอบเราไงคือไม่เคยดุไม่เคยว่าเราไม่อะไรเพราะเราก็ทำแต่งานไงนึกออกไหมเราก็คราวนี้มันถึงจุดอิ่มตัวละถึงเขาให้2 week แต่เราเหมือนเราได้ลั่นวาจาไปแล้วว่าเออนะฉันจะออกอีก2อาทิตย์ให้ยื่นใบลาออกอีก2อาทิตย์แต่ว่าช่วง2อาทิตย์เราก็จะทำงานให้เขาก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็คงหาคนไม่ทันนะพอดีช่วงนั้นก็ เหมือนหางานไปด้วยแล้วอยู่ดีก็แบบโชคดีได้งานดีกว่าแล้วก็แบบขอขอบคุณน้องคนนั้นเลยนะน้องเด็กขี้เกียจคนนั้นที่ทำให้พี่ได้ออกจากงาน คือได้ออกจากงานที่ จากตรงนั้นน่ะสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเราเครียดมาอยู่หลายเดือน เพื่อไปเจองานที่ดีกว่า พอเราไปเจองานที่ดีกว่าจริงๆนะเพื่อนๆเจี๊ยบอยากจะขอบคุณเขาขอบคุณเด็กคนนั้นมากๆที่ทำให้เจี๊ยบมีวันนี้ มีวันที่มีลืมหูลืมตาออกไปเจอโลกภายนอกกล้าที่จะออกไปทำงานใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเงินเดือนมันก็จะต่างกัน3เท่าเลยอะ เราก็แบบเฮ้ยต่างกัน3เท่าแล้วทำงานก็ไม่ได้ทำงานหนักเพราะไปทำงานใหญ่ๆตามคาสิโนอ่ะ เขาจะมีระบบระเบียบจะมีหัวหน้ายืนคุมฟอร์ยืนคุมซ้ายขวาเนี่ยหัวหน้า manager เนี่ยยืนซ้ายขวายืนดูการทำงานของทุกคนจะไม่มีใครแบบไม่ทำงานแต่ที่ทำงานเก่าเราอะ manager หรือว่าหัวหน้าเนี่ยผู้จัดการเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ในห้องทำแต่บัญชีทำแต่อะไรอย่างนี้ไงเขาก็ไม่ได้ออกมาดูหน้าร้านซึ่ง เราต้องมาเจอกับทำงานกับคนขี้เกียจอะเนาะพูดจริงๆนะเพื่อนๆขอพูดตรงๆนะคะเพราะว่าด้วยความอัดอั้นแบบคือแบบ เครียดน่ะคือบอกเครียดจริงๆแล้วก็เนี่ยไปได้งานนะคะก็ไปได้งานตรงนี้ก็ไปฝึกงานอยู่2อาทิตย์ช่วงฝึกงานเราไม่ได้ทิปนะคะเราไม่ได้ทิปแต่พอฝึกงานเสร็จหลัง2อาทิตย์เราถึงจะเริ่มได้เงินเริ่มได้ทิปนะคะแต่ว่าก็ได้แค่ค่าชั่วโมงซึ่งเราก็ไปทำ2อาทิตย์ก็แบบหือแบบอ้าปากหวอเลยแบบเห็นคนอื่นเขานับทิปกันแล้วเราก็อยากได้บ้างเนาะ2อาทิตย์ก็ถือว่านานนะ ซึ่งไม่ได้จับเงินเลย คราวนี้ ก็ไปทำงานนี้ก็จะบอกว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียการที่เจี๊ยบไม่ชอบการเปลี่ยนงานบ่อยๆเพราะเจี๊ยบไม่อยากไปฝึกงานไม่อยากฝึกงานไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ไม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าการเริ่มต้นใหม่มันก็เหมือน ต้องไปเจอผู้คนใหม่ๆอ่ะเพื่อนๆเหมือนเราเป็นเด็กใหม่เข้าไปเราก็จะไปโดนกดอะไรแบบนี้ประมาณนี้เลยนะ แต่คราวเนี้ยจากสิ่งที่เราเคยทำมา20คุกคี20กว่าปีอ่ะมันเป็นร้านอาหารซูชินะคะมาตลอดเสิร์ฟตามร้านอาหารซูชิมาตลอดแล้วก็ อยู่กับคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเพื่อนเวียดนามเพื่อนเม็กซิกันมาตลอดนะคะก็ตอนนี้ทำไมรู้ไหมคะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะชีวิตจิลาตอนนี้คือจิลาต้องไป สู้รบปรบมือ <laughs> ขอพูดว่าสู้รบปรบมือกับคนจีนนะคะ อยู่ที่นี่มา25มันก็เกิน25ปีแล้วนะเพราะก็บอก25 25เวลาไปไวมากนะคะก็เกิน25ปี ไม่เคยสัมผัสกับเพื่อนคนจีนอาจจะมีมั่งแต่ก็แบบปะปายเหมือนแค่แบบรู้จักกันไม่ใช่ว่าการทำงานด้วยกันอันนี้เป็นร้านติ่มซำที่มาจากฮ่องกงนะคะมาจากฮ่องกงที่เขาได้มิชลินไกด์แล้วเขาขึ้นมา เปิดร้านแบบอย่างหรูเลยนะคะอย่างหรูเลยบนห้างก็พูดว่าบนห้างนี่คือไม่ใช่ห้างหรอกค่ะเป็นคาสิโนมากกว่านะคะบนคาสิโนใหญ่เหมือนกันในเมืองนี้ช่วง พี่เขาก็เลยชวนไปกินข้าว ซึ่งไปกินข้าวเราเดินผ่านเฉยๆนะไม่ได้ยังไม่ได้ไปทำงานที่นั่น เดินผ่าน เออไปกินดิ่มซำกันดีกว่า เอ้ยไม่ร้านนี้ไม่เคยเห็น จริงๆอ่ะเพิ่งเปิดได้แค่ 3-4 ปีเองนะ แล้ว เออเราก็ไปกิน เราไปกินแล้วเอออร่อยอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นจุดใต้ตำตอที่เราอะ กว้านสมัคร แบบส่งใบสมัครตามออนไลน์อะค่ะแบบเยอะมากเป็นตื่นเช้ามาส่งใบสมัครประมาณ 3-4 ที่คือแบบด้วยความมุ่งมั่นอยากจะออกจากตรงนั้น เราก็จะแบบสมัครงานออนไลน์ไปก็จะมี interview หลายที่ไปสัมภาษณ์งานหลายที่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแบบไม่ได้ lucky ที่แบบคนโทรกลับมาหรืออะไรแบบนี้มันก็มีบ้างนะคะ แต่พอเขาโทรมาเราก็ได้งานละ เราก็ไม่ได้ไปละอะไรแบบนี้ จะบอกว่าไปทำงานกับคนจีนนะ โอ้โหว่าก็ปวดหัวดีเหมือนกันระดับหนึ่งเลยนะคะก็แต่ว่าเราก็ต้องทน เพราะว่าดูแล้ว งานนี้ ดีกว่างานที่เคยทำอยู่เป็นแบบหลายเท่ามากอะหลายเท่า เอาเงินเนี่ย เอาเฉพาะเงินก็3เท่าแล้วอะเพื่อนๆ คือก็ดีใจมากแต่มันก็ต้อง สะสมหน่อย เพราะว่าตอนนั้นเราไปอยู่ต้อง 18 เดือน คือเราทำงานไม่ได้เงินเลยนะ เพราะว่าร้านแบบ slow มาก แล้วแขกก็ลูกค้าก็ที่นี่ไม่ทิป ลูกค้าแบบว่า ร้านเก่านะไม่ทิป แต่ว่าพอเราไปขึ้นตามคาสิโนแบบเนี้ยไปทำกับคาสิโน มีแต่ตามออเดอร์หนึ่งที่ร้านที่ทำอยู่ก็แพงเหมือนกันนะคะ แพงสุดนะคะออเดอร์หนึ่งแพงสุดก็จะน่าจะเป็นอาหารซีฟู้ด platter ที่มาเป็นถาดนะคะ อันนั้นอะ288 เหรียญนะคะ 288 เหรียญ อันนี้เป็นเงินไทยต้องไปคูณกันเอาเองนะคะ ก็ประมาณคูณ 30 กว่าขึ้นไปละมั้งตอนนี้ แล้วก็ดิมซัม by order ถ้าเป็นออเดอร์หนึ่งมาแค่ 3-4 ชิ้น มันก็จะประมาณแค่ เอ้ยไม่ใช่แค่สิ ประมาณ 7 เหรียญ95 7 ก็ปตีไปเลย 8 เหรียญอะออเดอร์หนึ่ง8 เหรียญมี 3 ชิ้นเล็กๆ อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าการกินติ่มซำอะเพราะว่าออเดอร์หนึ่งมันมาชิ้นเล็กๆใช่จะต้องสั่งเท่าไหร่ แล้วบางทีคนสั่งเต็มโต๊ะ อย่างเมื่อคืนนี้มีคนสั่งเต็มโต๊ะ เขากินไป165หรือ180เหรียญ เชื่อไหมผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาให้ทิปเรา60เหรียญนะพี่เพื่อนๆแบบพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> เขาให้ทิปเจี๊ยบอ่ะ60เหรียญนะคะ แต่ว่า60เหรียญก็ไม่ใช่เงินของเราคนเดียวนะคะ ร้านนั้นจะเป็นระบบแบบว่ามาแบ่งแชร์ทิปกันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งร้านนี้ทั้งร้านก็ได้ทิปดีเหมือนกัน ก็ เราเหมือนทำทิปโอเคเลย แล้วก็มีโต๊ะหนึ่งเขาก็กินหมด 200 ป้าคนนั้นกินหมด 275 เหรียญนะคะ เขาก็ให้ทิปเจี๊ยบ100เหรียญค่ะเพื่อนๆ ซึ่งจะต่างจากร้านเก่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยที่ทนทำอยู่ได้ไงที่ทำเพราะว่าด้วยความเคยชินด้วยความที่เราไม่ชอบเปลี่ยนงานนะคะ จะเป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนงาน ถ้าทำที่ไหนพอใจที่ไหนทำก็ทำที่นั่นแต่ จริงๆอ่ะตอนแรกๆเงินเดือนน้อยเราก็ทนไหว แต่ที่ทนไม่ไหวกับการทำงานกับคนขี้เกียจขอบอกจริงๆนะคะว่าการทำงานกับคนขี้เกียจเนี่ยทำยากแล้วก็คือเราก็จะเหนื่อยอยู่คนเดียวเสร็จแล้วแต่ก็ดีอยู่อย่างตรงที่ว่าทุกคนในร้านนะแบบคือเขาก็ไม่อยากให้เราออกนะเนี่ยขณะออกไปทำงานที่ร้านใหม่นะเพื่อนๆที่ร้านเก่าอ่ะยังตามไปหาเลยนะคะตามไปกินข้าวที่ดิ่มซำที่เจี๊ยบทำนะคะโหแบบงงมากเลยแบบป้าเลยเนี่ยแบบคือจุดชีวิตของชีวิตหนึ่งอ่ะอยู่ดีๆทำไมได้มาเปลี่ยนไปเสิร์ฟดิ่มซำ <laughs> ก็งานอะไรก็เอานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราแบบคิดว่าถ้าดูแล้วงานดีเงินดีเราก็อยากจะเปลี่ยนเพราะว่าการทำงานอะไรก็ช่างมันใช้ทักษะกับความเรียนรู้ทักษะความจำความเรียนรู้หรือว่าเราไปเรียนรู้เราก็ได้อย่างเจี๊ยบไม่เคยทำดิ่มซำแต่จะบอกว่าดิ่มซำร้านเนี้ยมีแค่ 40 มีแค่ 40 อย่างนี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะเจี๊ยบเก็บภาพจากที่ร้านที่ทำงานนะคะวันนั้นเด็กๆที่ร้านเก่านะคะไปเยี่ยมที่ทำงานเสร็จแล้วก็รอเจี๊ยบเลิกงานแล้วก็ไปนั่งดื่มกันนิดหน่อยแล้วก็คุยกันนะคะตรงนี้คือเป็นคาสิโนที่เจี๊ยบทำงานอยู่นะคะเพื่อนๆก็เลยเก็บภาพมีโอกาสเลยเก็บมาฝาก
We will be here forever, guy. I know.
Más para ella, güey.
นั่นนะคะก็จะบอกว่ามันมีอาหาร 40 อย่าง 40 ชนิดนะคะคือมันก็ไม่ได้จำยากเลยเพื่อนๆแต่เราจะไปเจอกลุ่มคนจีนเยอะเพราะว่าดิ่มซำก็เนาะเป็นอะไรที่คนจีนชอบแล้วเขาก็จะส่งแต่ภาษาเขานะคะเขาก็จะแบบคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาจะพูดแต่ภาษาจีนซึ่งเราก็พยายามจะเข้าใจไปนี่เหมือนไปเรียนภาษาจีนด้วยเลยนะเพราะว่าบางทีอ่ะเพื่อนเขาก็สอนว่าชาตัวนี้เรียกว่าอะไรมั่งอะไรอะไรตัวนี้อะเนาะแต่เราอยากได้ตังค์เขาอยากได้ทำงานดีๆเราก็ต้องเรียนรู้เจี๊ยบก็ได้มาเยอะเนี่ยเมนูมีแค่เนี้ยมีแค่40อย่างเดี๋ยวเอาแก้วกาแฟออกก่อนนะเพื่อนๆแป๊บนึงดื่มกาแฟเนี่ยมีแค่เนี้ย มีแค่นี้จริงๆเพื่อนๆ ง่ายมะ เนาะดูเหมือนง่ายนะคะ ดูเหมือนง่าย แต่ก็ง่ายจริงๆ แล้วเจี๊ยบอ่ะเป็นคนเสิร์ฟ เมื่อก่อนที่เวลาเป็นเสิร์ฟอ่ะ เป็นเสิร์ฟแล้วทุกอย่าง แต่จริงๆก็มีเขาเรียกว่า busser ก็คนมาเก็บโต๊ะ เด็กเก็บโต๊ะนะคะ เราเสิร์ฟแต่มีเด็กเก็บโต๊ะ แต่บางทีเราด้วยความที่เราทำงานตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ เราก็จะฝึกหัด เราก็จะทำแบบเก็บโต๊ะช่วยเขาด้วย เราก็ออกอาหารไปเอาอาหารมาเสิร์ฟอะไรแบบนี้ แต่ที่นี่นะคะ เจี๊ยบขอบอกว่าแบ่งกันเป็นแผนกแผนกเลยค่ะ คือเจี๊ยบเป็นเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟซึ่งเรารับออเดอร์รับอาหารแล้วของดิมซัมเนาะเขาก็จะแบบกอกกระดาษแล้วแบบโอ้โหแบบป้าตาเริ่มไม่ดีเลยไม่รู้ไม่ใช่ กระดาษน่ะมันตัวเล็กกระจิ๊ดนึงเองบางทีเราก็จะใส่ผิดใส่ถูกแล้วก็แบบช่วงแรกๆก็ไม่ชินก็ทำไปผิดพลาดมากคนเราเนาะก็แบบอาทิตย์นึงอาจจะผิด 2-3 รอบอะไรแบบนี้คือใส่อาหารออเดอร์ผิดเพราะว่าดูช่องผิดอะไรแบบนี้นะคะก็สรุปว่าก็ที่นั่นเขามีคนวิ่งส่งอาหารเราเป็นคนเด็กรับอาหารนะคะเป็นแบบเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรมั่งบางทีเจี๊ยบแทบจะไม่ได้เสิร์ฟน้ำก็ได้เจี๊ยบจะบอกเด็กเก็บโต๊ะ เด็กเก็บโต๊ะหรือว่าคนที่วิ่งส่งอาหารเขาเรียก food runner ที่นี่นะคะ เป็นคนเอาน้ำให้เจี๊ยบก็ได้แต่เจี๊ยบชินกับความที่เป็นตัวของตัวเราที่เราทำอะไรด้วยตัวเองทุกอย่างเจี๊ยบก็ รับออเดอร์เองเสิร์ฟน้ำเองบางทีเพื่อนบางคนยังมาบอกเลยเธอถ้ากรุ๊ปใหญ่แบบเป็น10กว่าคนอย่างนี้เธอบอกเด็กเก็บโต๊ะให้ไปเสิร์ฟน้ำแทนเธอได้นะบอกไม่เป็นไรฉันทำเองได้เจี๊ยบก็จะทำเองแล้วก็บางทีเราก็ เก็บโต๊ะช่วยเขาด้วยซ้ำจนเขางงว่าอ้าวอีนี่อะไรเนี่ย <laughs> แบบงงไงคือแบบมาเก็บโต๊ะทำไมอะไรแบบเอาไม่เป็นไรฉันทำได้ทำช่วยได้คือพอถ้าเจี๊ยบยื่นเก็บโต๊ะกำลังจะเดินอยู่เงี้ยเก็บอยู่เงี้ยเด็กเก็บโต๊ะมาละจะดึงของออกจากมือเราไปเพราะว่าเขารู้หน้าที่เขาไงว่าไม่ใช่หน้าที่เราแต่เราอะนะทำทุกหน้าที่ได้ในหนึ่งแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือไม่ได้แยกอะไม่ได้แยกว่าเขาต้องเก็บโต๊ะให้เราเขาต้องนู่นวิ่งอาหารให้เราอะไรแบบเนี้ย เจี๊ยบก็จะทำเองซะส่วนใหญ่แต่ขอบอกจริงนะว่าขนาดเป็นแค่รับอาหารใส่ออเดอร์อาหารรับน้ำมาอะไรเงี้ยบางทียังวิ่งหน้าตั้งเหมือนกันนะดิมซัมเพราะว่าคนเข้าทีแบบคือเข้าปุ้มเลยเดี๋ยวจะโชว์ร้านให้ดูด้วยนะคะก็เมื่อคืนนี้ก็ส่งมาให้พี่ไบรอันดูเพราะว่า เมื่อคืนนี้ทำงานแบบดึกมากเพราะว่ากว่าจะล้างกาชากาน้ำชาเสร็จจากที่ไม่เคยล้างกาน้ำชาก็จะต้องไปล้างกาน้ำชาแล้วก็ชงชาด้วยนะคะต้องมีชากี่ตัวกี่ตัวต้องจำให้ได้คือก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับชีวิตเข้ามาในช่วงนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังแต่วันไหนอาจจะมาเมาส์ให้ฟังอีกนะคะแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะคลิปยาวๆไปแล้วเพราะต้องก็ไปโชว์เพื่อนๆพาเพื่อนๆไปทำนู่นทำนี่ไหนๆอะไหนๆก็ออกคลิปแล้ว ก็มาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะคะ ก็ชีวิตช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็คือจาก ไปรบกับคนจีนอยู่ <laughs> นะคะ ก็อย่าถือว่ารบเลยก็ คนเราอ่ะ แต่ละชาติแต่ละเมืองนิสัยแตกต่างกัน แล้วก็เกิดมาแตกต่างกันทำอะไรแตกต่างกัน แล้วก็คือมันก็จะมีวัฒนธรรมนะมีวัฒนธรรมต่างกันไป เราก็เลยต้องไปปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของเขา ซึ่งเรามาอยู่เมืองนี้ จะเจอทุกชาติไปไม่ว่าขนาดเมืองไทยเราก็เจอทุกชาติใช่ปะก็มันก็คือการปรับตัวให้ได้ของคนเรานะคะ ก็ตอนนี้ เจี๊ยบก็ทำงานมาตอนนี้ก็ ผ่าน ก็เริ่มผ่านการฝึกงานมาแล้ว2อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็ได้นับเงินแล้ว แล้วก็เป็นที่พอใจนะคะ ก็คือ3เท่าจากที่ทำอยู่ แล้วก็เงินค่าชั่วโมงก็เพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพิ่มขึ้นอีก25เซนต์25 quarter 25เซนต์25เซนต์นี่ก็เท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าบาทหนึ่งมันแบ่งเป็น4 quarter นะคะ ก็บาทหนึ่งก็30กว่าอะไรแบบนี้ก็แบ่งออก แล้วก็ยังไงก็นะคะฝาก ที่หายไปก็อย่างที่บอกค่ะ บางทีคนเราไม่พร้อมเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเนาะจะยังไม่ motivate นะคะ ช่วงนี้อาจจะ motivate นิดนึง อาจจะลุกขึ้นมานั่งทำคลิปเยอะขึ้น แต่อาจจะไม่ค่อยได้ทำอาหารมากนะ วันนี้ได้คุยเสียงดังในบ้านได้เพราะว่าพี่ไปต่างรัฐนะ เพราะว่าส่วนมากพี่เขาทำงานในห้อง ก็เกรงใจพี่เขาอะนะ เพราะว่าเขาก็ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ยเขาก็ทำงานที่บ้านตลอดนะคะ อยู่ในออฟฟิศเขาอยู่เนี่ยข้างหลังบาร์ข้างหลังตรงนี้เอง แล้วซึ่งเจี๊ยบนั่งอยู่ในห้องครัวจะทำอาหารแล้วบ้านเจี๊ยบมันใหญ่แล้วมันโล่งอ่ะเพื่อนๆมันเสียงดัง ก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารมากก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปอาหาร จะทำทีก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ในวันหยุดอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะตื่นนอนตั้งแต่ตีห้าตีห้าก็ลากยาวไปเลยค่ะ จนกว่าจะถึงเลิกงานอย่างเมื่อคืนนี้ก็กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มอาบน้ำเสร็จ5 ทุ่มขึ้นนอนอะไรอย่างนี้ก็แบบมันไม่มีเวลาทำแล้วเพื่อนๆร่างกายมันเหนื่อย แล้วช่วงนี้ก็เครียดเครียดกิน แล้วก็ได้ไปเจอดิ่มซำก็แบบที่นั่นเขาเลี้ยงดีมากเลยนะคะแบบ คือเขาเลี้ยงข้าวเที่ยง เลี้ยงข้าวตอนที่เราไปเบรกแบบทุก15นาทีไม่ใช่ทุก15นาทีเขาจะมีเบรกครั้งเดียว15นาทีเขาก็จะให้เราเลือกอาหารได้ในนี้นะคะเลือกอาหารในนี้ได้หนึ่งอย่างนะคะแล้วก็ให้ไปทานช่วงนี้เจ๊ก็จะพยายาม เป็นเด็กเสิร์ฟเราก็ต้องพยายามชิมอาหารของร้านที่เราทำเราจะได้บอกลูกค้าได้ว่าลูกค้าจะกินอะไรนะคะแล้วก็เราจะได้บอกรสชาติเขาได้ว่าเอออันไหนอร่อยเวลาเขาถาม เพราะว่าเราก็จะโกหกเขาไม่ได้เพราะว่าเออโกหกแล้วมันก็ไม่เนียนนะเพื่อนๆการทำงานอะไรก็ช่างเราจะต้องคลุกคลีกับงานนั้นๆแล้วก็อย่างทำกับอาหารเราก็ต้องรู้รสชาติของ ร้านที่เราทำด้วยว่าอะไรอร่อยอันไหนแนะนำลูกค้าได้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะถ้าแนะนำอันไม่อร่อยไปก็เสียหน้าอีกนะคะ ยังไงนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็พูดตะกุกตะกักก็รีบๆพูดเพราะว่ากลัวคลิปมันยาวนะคะ แล้วยังไง บ๊ายบาย เจอกันนะคะ